สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอุ้ยอ้ายโตเกียวมิวสิกกันนะคะ อุ้ยอ้ายโตเกียวมิวสิคเขาเป็นใครล่ะคะ เป็นญาติทางฝั่งแม่นกโตเกียวมิวสิคค่ะ แม่นกเมื่อก่อนอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ได้กลับมาอยู่ที่เมืองไทย มาทำกิจการมาทำธุรกิจที่เมืองไทยค่ะ เลยเรียกอุ้ยอ้ายมาช่วยงานนะคะ เพราะอุ้ยอ้ายเก่งทางด้านคอม เก่งทางด้านกราฟิกค่ะ ช่วงที่แม่นกกลับมาอยู่เมืองไทย แม่นกก็เลยเรียกให้อุ้ยอ้ายมาอยู่ด้วย ก็พอดีได้มาช่วยงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และณปัจจุบันนี้นะคะสองคนนี้คืออยู่ที่ไหนก็คือฮาที่นั่น เดี๋ยวเราไปชมคลิปขำๆของแม่นกโตเกียวมิวสิกกับอุ้ยอ้ายโตเกียวมิวสิกกันนะคะ คู่นี้ค่ะ คู่นี้เขาแบบจะกัดกันตลอดเลย แต่เขาก็น่ารักนะคะ รักกันดีค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปเล็กๆน้อยๆชมคลิปที่แม่นกจะรีวิวอุ้ยอ้ายให้ฟังนะคะ แต่รีวิวนี้เป็นรีวิวที่ตลกๆนะคะ ไม่คิดมาก เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้กับช่องข่าวสารบันเทิงของเราด้วยนะคะ ไปชมคลิปแม่นกกันเลยค่ะ
กระเทยเท่าอะค่ะ
นี่ไงเจ๊
บอกแซ่บพนันพนี่ไปมาใส่โกกีพนันแซ่น่ะใส่ยังกูมาไปเฮ็ดบุญเขาก็เบิร์นหาตีโอ้ก็อย่าไปแบ่งบุญ
อ้าวเอิญเอาเอิญหาอยู่จะมาดิส่วนบุญตี
เขาบอกเอิญมึงไปน้ำเตีย
คอยเอิญหาซื้อเจ้าอยู่เจ้าวัสเดินตี
บอยบุญกูมันหลายแล้วกูไม่ต้องการอีกจ้า
แต่ก็มาทำเลย
เวลากัดอุตนิใส่เสือไม่ยียงยี่ห่อโอ้ยโอนตังให้แม่หรือยังคะ
เมื่อสอง
เดี๋ยวนี้เสื้อผ้านี่เปลี่ยนใหม่ตลอดมองมาสั่นกุยมาสั่นโอ้
ผมบอกจากของ
ที่นอนแบบว่าเหม็นมากคอยนึกว่าเขาเล่าเขาเจ้าสียูเขาเตาอันเฮ็ดไฟไหมเอาไฟใส่รอบอันรอบเตียงนอนไหมคอยกระตื่นนะเมื่อนั้นมันใส่ไฟโอ้กูนึกว่างานสวดอภิธรรมใส่ไฟเต็มเตียงนอนอยู่
นี่ค่ะทุกคนไข่เราต้ม
ไปออกลูกกูนึกว่าสวดอภิธรรมขึ้นแรก
ไข่ต้มเสร็จแล้วค่ะ
ตอนแรกแล้ว
เอาแยงมาเบิ่งนี่นี่ค่ะ
เขาต้มมาแล้วจ้า
ไข่คนก็จะต้มใส่ค่ะ เอาไข่ไม่นกมาสองพวงนะคะ นี่ค่ะไข่ต้มค่ะ นี่นะคะทุกคนไข่พะโล้ของเราอุ้ยคนดู300แล้วดีใจจัง
บ่กล้ากินเด้อยาถึงไส้ยาสิไปกล้ากิน
เจ้าใส่เองไหม
แม่แซ่บน่ะเราอาจจะหวังดีประสงค์หลายกับข่อยก็ได้แล้วไทยได้กินแล้วเราก็สิเมื่อบ้านมันบ่เพราะว่าหลายคนที่สร้างข่อยว่าถอนในค่ายนี่
เออ
แบบจะปงไปส้นใส่ข่อยหลายคนแล้วแต่ว่ารอดตลอดจ้าฝากแซ่นะจ้า
เพราะว่าผีว่าอยากค่ะ
ต่อ ช่องต่อที่ช่องต่อมานี่ช่องอีหยังนี่
ผิด
ตีกูก็ลูกสาวรักษาคำเบา
รักษาข้าวมาถึงเก็บมือเราบ้าออกไปเลย
ขอสิบอยฟังเด้อ
คอยสร้างมาแล้วมือนี่คอยศูนย์
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิว่าฟังเด้อความมีเงินของมันเด้อมือเจ้าเด้อ ตู้เสื้อผ้ามี2 ตู้นะคะ แล้วก็ไปสั่ง โต๊ะเครื่องแป้งไว้สำหรับรายงานอะไรรายงานตัวเองค่ะไม่ใช่รายงานให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ พูดดูดีค่ะพูดดูดีเสมือนว่าทำงานให้ลูกค่อยค่ะเพราะฉะนั้นนั่งแชทกับผู้บ่าวอยู่ บาดเตียงนอนกับเตียงนอนค่อยค่ะ มันมาลงทุนอย่างจักอย่าง เพิ่นไปซื้ออันนี้อ่อมไฟนะที่ว่าเป็นไฟอ่ะคอยนึกว่าสวดอภิธรรมมือแรก เขียวว่าสั่นไฟสี7สี 8สี
เหลืองเขียว
โอ้ยนั่นว่าสวดอภิธรรมเตียงนอนแม่จะไปหาเห็ดเด้ออุ้ยอายเอ้ยกูก็ตกใจเมื่อกูนึกว่าสวดอภิธรรมคืนแรก ไฟเต็มพื้นอยู่เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเกินนาเกินตาเศร้าบ้านเขา ปานบ่เคยมี บันนี้ขยะค่ะรีวิวอุ้ยอายเด้อขยะค่ะว่ามันท่วมหัวค่ะ ขยะแบบถุงดำนะจริงๆนะคือค่อยมีขยะคือล้นก็คือถือมาวันนั้นเลยจะมาที่หน้าบ้านนะคะทุกคนต้องรับผิดชอบเอง คุย ว่าสัน คุยสะพานอยู่นะมันสิใส่จนหมดตู้จนว่าไปซักตะเทียบเบิดเทละ500-600นี่แหละค่าซักผ้าสกปรกไม่ไผเกินไม่เจ้าที่นอนนี่หัวนี่เป็นเกล็ดเป็นอย่างขาวเป็นรังแคเป็นสกปรกเป็นคนสกปรก คือเขารับอะไรเอารับอะไรอีหลีแบบอันนี้
จ้าผู้งามหนาว่าสันเป็นดำเหลืองย่อยอยู่
มึงรีวิวกูดีอะ
มา
ก็สิเราฟังกูนึกว่าสวดอภิธรรมมือแรกมันติดไฟเตียงมึงเจ้าอ๋อ
โอ้ย
นึกว่าสวดอภิธรรม
พวกเบิ่งอย่างไรแท้
เฮ้ย
เบิ่งรีวิวแน่บอกไหนสวยคะหัวกระงอก หนากระดำเหลืองย่อยมองไหนสวยอีกคะแขวว่าสันหางว่าสันว่าเป็นเขาพระสุมินคุณอ่านมองไหนสวยอีกเล็บว่าสันท่าแล้วใบเขียวครบว่าสันว่าเป็นสีอีหยังแล้วอีหยังอีกนิ้วมือว่าสันเป็นผีกระเสือ อีหยังอีกคะ
พ่อไปพ่อไป
อีหยังอีกกุยว่าสันยุคใกล้กับอะไร
พ่อไป
อาบน้ำมื้อละสามเทื่อกับว่าคำ
เดี๋ยวมึงจะมาเก่งกับกู เบิ่งสภาพมึงด้วยเว้ยกูนึกว่ามึงอมอหย่างอยู่ไกลข้างกูว่าเป็นข้างทุ่ม
เออ
มึงรู้จักถามพี่โน้ตว่าสันยังไงคะพี่โน้ตแล้วมาดูมึงจักถามแน่กูสิจ่ายให้ดอกแต่ว่าไม่เงินอ่ะมึงเบิ่งว่ามึงรีวิวหน้ามึงดูข้างนี่มึงมาข้างมึงด้วย มึงอยู่กับหมอศัลยกรรมไปแล้วมึงก็มาถามเขาแน่กูจะออกเงินให้เลยค่ะ
อ่า
มึงอมไม่ยังไปยึดไต่ทางนี่คือแบบแม่แซมจริงๆนะดูทางมันสิเนี่ยกูจะโทรหาหมอโนดเลยเดี๋ยว หัวตัวมึง
เขานัดกันแล้วเขาจะไปผ่าตัดอยู่
หูดังอะนะหูดังกับข้างมึงจักสันเนียกดูหนังหน้าตัวเองด้วยว่าเสมือนว่าเป็นคนหรือเปล่าคุณโอมไม่ยังอยู่ใต้ข้างเดี๋ยว
นานี่เป็นน้องอย่างเดียวออกย้ำไหนฮะ
กูตามประตู
หมด หรือว่ามันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงค่ะทุกคนค่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ป้าจูบ
เป็นน้องนะคะ
พี่น็อต
ตานี่
พี่น็อต
แจ้งนางได้เมื่อคืนนี่
หัวปาก
เขียวเรียมเลยอยู่
พี่น็อตอุ้ยอ้ายจะทำจมูกใช่ไหมแม่นกขออย่างหนึ่งได้ไหม
คุณนา
ตรงคางเขาน่ะเหมือนเขาอมอะไรอยู่ค่ะเอาฉีดอะไรนะแปดแปดอะไรนะแม่แซมอะไรนะ
เบิ่งเอารถตีรถแบบ
เอาอะไรนะแปดแปดอะไรน่ะที่ว่าทำใหม่ฉีดแล้วมันเล็กลงน่ะกูนึกว่ามึงเป็นข้างทูบมึงจับคนเป็นข้างทูบมาน่ะ
ว่าเป็นแต่เหี่ยวอ่ะ
สภาพ พี่นพ จ้าคือจมูกนะทำให้เขาเลยค่ะที่นัดไปนะคะคือเปลี่ยนซิลิโคนใหม่เนาะส่วนคางก็คือ โอเคค่ะได้เลยแม่นกจัดให้ค่ะเงินไม่พอ
อาจจะเบิร์
เคลียร์บิลกับแม่นกได้เลยค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ลูกเขยกูสั่งได้ สภาพมึงนี่อุ้ยมึงอยู่กับหมอแท้ๆมึงจักถามก่อนนะมึงอายเขาตี
อ่า
ข้างประสันมึงแยกไปบ้างนามึงแน่
ความสวยค่ะ
มึงว่าอมไม่หยังไหวโอ้ยสภาพ ไปเฮ็ดบุญประสานกับท้องสีไปไหนคือกันคักบาท โอ้
พอไปสิว่าจะไปยุทธเก่ากับเก่าก็นั่ง
ย เป็นไงโลกสี
แบบ
แล้วไปบ่เอิญคอยอีกเปิ้นแปลบุญสองคนมาตีว่าเป็นสีงามขึ้นตีสภาพสรุปก็ต้องมาหาหมอสันเหมือนเดิมค่ะทำบุญไม่ได้หน้าค่ะ
ทำบุญสวยชาติหน้าค่ะ
โอ้ย
กด ให้เอาแบนเบิร์ดถอเขาจะเบิร์ดไว้แท้
ไม่ได้บาปเนาะ
โอ้ย รุดฮะ ทุกคน ปวดหูบอ ไปเช็คหูหน่อยเด้อ ชอบแบบ โทษกี่ลงกี่ลายโทษตัวโทษกี่ลงกี่ลายค่ะ
อย่าตอแหลค่ะนี่กูคุยกับโน้ตแล้วอ่ะคือหน้ามึงคือโต๊ะทุบหมดเลยจ้ะ
เจ้าต้องเห็นยังอีกคะ
มึงต้องทุบมึงก่อนมึงยังไม่ต้องบอกกู
เจ้าสีสีวนาสีฟิลเลอร์
กูจะได้อย่างงามแล้ว
หาสีบอ
พ่อแล้ว มึงน่ะสิจนมันไปย่อยอยู่ข้างกันแล้ว
โทษกับบอกกด เขาบอกว่าแม่พูดเบาๆเขาบอก ทุกคนนางแกล้งฉันฉันก็จะแกล้งนางคืน เราอยู่หลังบ้านกันค่ะกำลังทำไข่พะโล้กินนะคะ